King of the Monster Godzilla ตลอดเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ชื่อของไคจูตัวนี้ได้กลายเป็นตำนาน แต่คุณเคยสงสัยไหมว่า Godzilla ที่คนญี่ปุ่นรู้จักกับ Godzilla ที่คนอเมริกันสร้างขึ้นเนี่ย ใช่ มันชื่อ Godzilla แต่ในแง่คอนเซปต์ในแง่แบบการตีความอ่ะ มันคือตัวเดียวกันจริงๆเหรอ จากหายนะนิวเคลียร์เดินได้ สู่สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์แห่งนิวยอร์ก และการกลับมาในฐานะเทพเจ้าโบราณผู้รักษาสมดุล การตีความ Godzilla แต่ละครั้งแตกต่างราวกับเป็นคนละตัว จริงๆจริงๆคลิปนี้เนี่ยมันสามารถแบ่งได้อีกไง เพราะว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยมันก็แบ่งเป็นก็อดฮีโร่ด้วย มีก็อดโชวะด้วย แต่คราวเนี่ยขอพูดถึงในแง่ของต่างชาติไง Godzilla ญี่ปุ่นกับ Godzilla ฮอลลีวูดที่ฮอลลีวูดเองเนี่ยมันก็มีสองฝั่งอย่างหนึ่งเก้าเก้าแปดแล้วก็ MonsterVerse นั้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาผ่าลึกเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆหมัดต่อหมัดระหว่างโกจิระ Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปด แล้วก็ Godzilla MonsterVerse ของฮอลลีวูดยุคใหม่ โดยก่อนอื่นเพื่อที่เข้าใจว่า Godzilla แต่ละตัวเนี่ยแตกต่างยังไงเราก็ต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดพวกมันนะครับโดยเริ่มต้นจากโกจิระก่อน โกจิระตัวแรกปรากฏตัวบนจอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่ได้เป็นแค่สัตว์ประหลาดธรรมดาธรรมดา แต่มันคือร่างอวตารของระเบิดนิวเคลียร์ ญี่ปุ่นในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองยังคงมีบาดแผลและความหวาดกลัวต่ออาวุธนิวเคลียร์ฝังใจ โกจิระจึงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความน่าสะพรึงกลัวนั้น เป็นมหันตภัยที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง และมันได้ย้อนกลับมาทำลายผู้สร้าง คอนเซ็ปต์ของมันคือสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ถูกปลุกและกลายพันธุ์โดยรังสีจากการทดลองนิวเคลียร์ มันคือการเดินขบวนของความตายและความพังพินาศ เป็นเครื่องเตือนใจที่ผลลัพธ์อันเลวร้ายของสงครามและเทคโนโลยีที่ไร้การควบคุม อ่ะ พอข้ามฝั่งมาอเมริกาเนี่ย การตีความก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ สำหรับ Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปด ของโรแลนด์ เอมเมริช จากผู้กำกับ Independence Day ผมชอบหนังนั้นมากนะ มันเป็นหนังป๊อปคอร์นที่มีเทคนิคพิเศษสุดยอดมาก คอนเซปต์เรื่องความน่ากลัวของนิวเคลียร์ก็ถูกลดทอนลงไปมาก ที่มาของมันเนี่ยยังคงเกี่ยวข้องกับนิวเคลียร์อยู่เว้ย คือเป็นอีกัวน่ากลายพันธุ์จากการทดลองนิวเคลียร์ของฝรั่งเศส แต่หัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสงครามอีกต่อไป แต่มาถูกตีความใหม่ในฐานะสัตว์ป่าขนาดมหึมาที่เอาตัวรอดตามสัญชาตญาณ มันไม่ได้ตั้งใจมาทำลายล้างเพื่อแก้แค้นใคร แต่มันแค่กำลังหาที่วางไข่และขยายพันธุ์ในเมืองใหญ่ที่มันเข้าใจผิดว่าเป็นรังของมัน พูดง่ายคือมันเปลี่ยนจากมหันตภัยเดินได้มาเป็นสัตว์หนีเข้าเมือง ที่บังเอิญเนี่ยตัวมันใหญ่และอันตรายมากเท่านั้นเองนะครับ และนั่นแหละที่ความที่มันถูก nerf ลงมาจากสัตว์ที่ดูทรงพลังแข็งแกร่งเนี่ยจึงไม่แปลกที่ดีไซน์มันสวยนะ แต่การตีความเนี่ยแฟนรุ่นเก่าหลายคนจึงไม่ยอมรับนะครับ จึงเป็นที่มาของชื่อเล่นว่า Zilla หรือว่าจีโน จีโนที่เป็นคำย่อของ Godzilla in Name Only นะครับ ก็คือ Godzilla แค่ในนาม แต่มึงไม่ใช่ Godzilla อะไรอย่างนั้น และล่าสุดกับ MonsterVerse นะครับ ที่เริ่มในปี สองพันสิบสี่ ฮอลลีวูดเนี่ยได้ตีความ Godzilla ใหม่อีกครั้ง และคราวนี้อ่ะให้สมศักดิ์ศรีหน่อยยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาก Godzilla เวอร์ชันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และไม่ได้กลายพันธุ์จากรังสีโดยตรง แต่เขาเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์สายพันธุ์ไททัน เป็นเรียกว่านักล่าโบราณที่อยู่มานาน นับแบบร้อยล้านปีมาแล้ว รังสีนิวเคลียร์สำหรับเขาไม่ใช่มลพิษ แต่เป็นอาหารเลย คอนเซ็ปต์ของมันคือพลังแห่งธรรมชาติที่เปรียบเสมือนเทพเจ้าผู้รักษาความสมดุล เขาจะตื่นขึ้นมาเมื่อสมดุลของโลกถูกคุกคามโดยไททันตัวอื่น อย่างอะไรมูโตหรือคิงกิโดล่าเนาะ เขาไม่ได้อยู่ข้างมนุษย์ และก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำลายมนุษย์โดยตรงด้วย มนุษย์ในสายตาของเขาเนี่ยก็เหมือนมดปลวกที่อยู่ในสนามรบแห่งเหล่าทวยเทพ บทบาทของเขาเนี่ยจึงยกระดับจากสัตว์ประหลาดเป็น Alpha Predator หรือจ่าฝูง ผู้ควบคุมระบบนิเวศของโลกอย่างแท้จริง เห็นไหมว่าที่มาแค่อย่างเดียวเนี่ยทำให้ก็อตจิแต่ละตัวเนี่ยมีตัวตนและเป้าหมายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตัวหนึ่งคือคำเตือน ตัวหนึ่งคือสัตว์ร้าย และอีกตัวหนึ่งคือ God เลยนะครับ และจุดเริ่มต้นที่ต่างกันนี้เอง ก็ได้ส่งผลโดยตรงไปยังรูปลักษณ์ภายนอกมันด้วยนะ ซึ่งดีไซน์ภายนอกนี่แหละส่วนที่แฟนเนี่ยถกเถียงกันมากที่สุด คือโคตรดุเดือดมาก อ่ะ เราเริ่มจากตัวต้นฉบับที่เป็นพิมพ์เขียวกันก่อนเลย ก็คือโกจิระของญี่ปุ่น ดีไซน์ของโกจิระญี่ปุ่นแบบคลาสสิกเนี่ย มีเอกลักษณ์สำคัญก็คือท่ายืนที่เกือบจะตั้งตรงเหมือนมนุษย์ เหตุผลนี้คือในยุคนู้นเนี่ยแน่นอนแหละเขาไม่มี ซี จี และ stop motion เองก็แพงและนานเกินไป ดังนั้นจึงต้องมีคนมาสวมชุดยางนะครับ ทำให้สรีระเนี่ยมีความเป็น humanoid อยู่ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือผิวหนังของมัน ผิวที่ดูหนาและขรุขระเหมือนถ่านไม้ ถูกได้แรงบันดาลใจมาจากแผลเป็นคีลอยด์ของผู้รอดชีวิตจากระเบิดปรมาณู มันคือการตอกย้ำว่าโกจิระเนี่ยคือสัญลักษณ์ของหายนะนิวเคลียร์อย่างแท้จริง ใบหน้าดูดุดัน เต็มด้วยความโกรธ ไม่ใช่หน้าของสัตว์ป่าทั่วไป และที่ขาดไม่ได้คือแผ่นหลังที่แหลมคมเหมือนปะการังหรือกระดูก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่จดจำได้ทันที ยิ่งในเวอร์ชันชิน Godzilla ที่ถึงแม้ดีไซน์มันจะดูแปลกมาก แต่เอาจริงเนี่ยมันก็อิงมาจากของเวอร์ชันแรกนะครับโชไดโกจิ มันมีผิวหนังที่เหมือนเนื้อดิบๆที่ไม่เกรียม มีตาเล็กและความรู้สึก เหมือนมหันตภัยที่เคลื่อนที่ได้จริงๆ อ่ะ ตัดกลับมาที่อสูรนิวยอร์กแห่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ทีมผู้สร้างเนี่ยตัดสินใจฉีกทุกกฎเกณฑ์ของดีไซน์เดิมเลย Godzilla เวอร์ชันนี้ถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนนักล่าในชีวิตจริงมากขึ้น มาทิ้งท่ายืนตรงแบบมนุษย์ทั่วไป และใช้ท่าทางที่โน้มตัวไปข้างหน้าเหมือนกับไดโนเสาร์กลุ่มเทอโรพอด จริงๆดูก็รู้เลยว่า ทีมงานเนี่ยเขาตั้งใจจะก๊อปความสำเร็จของ Jurassic Park เนาะ หลายอย่างในหนังเนี่ยมามีความเป็น Jurassic Park มากกว่า Godzilla นะครับ ศีรษะของมันเนี่ยจะดูเพรียวบาง ปราดเปรียว เน้นความเร็วและความคล่องแคล่ว แทนที่จะเป็นพลังทำลายล้างโดยตรง เพื่อเข้ากับคอนเซปต์สัตว์ที่เอาตัวรอดที่ต้องวิ่งหนีจากการโจมตีของทหาร ใบหน้าก็ถูกเปลี่ยนให้ยาวเรียวเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลาน แต่ก็แน่นอนคางของมันที่โคตรใหญ่เลยนะครับ ส่วนแผ่นหลังเนี่ยก็ถูกลดขนาดลงให้ดูไม่เกะกะตอนวิ่ง ซึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้แฟนๆหลายคนเนี่ยเสียงแตกพอสมควรนะครับ ว่านี่เนี่ยมันไม่ใช่ Godzilla ที่เรารู้จัก และสำหรับ MonsterVerse ทีมงานเนี่ยก็ถือว่าทำการบ้านมาอย่างดีนะครับ พวกเขาเนี่ยพยายามหาจุดสมดุลระหว่างความคลาสสิกของญี่ปุ่น และความสมจริงแบบตะวันตก ผลลัพธ์ที่ได้คือ Godzilla ที่มีสรีระที่หนักแน่นและทรงพลังดุจภูเขาเดินได้ เขาไม่ได้เพรียวบางเหมือนปี เก้าแปด แต่ก็ไม่ได้ยืนตรงแนวเหมือนกับเวอร์ชันคลาสสิก แต่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ใหญ่อย่างหมี หรือมังกรคอมมานโดที่ดูน่าเกรงขาม ลำตัวที่หนา ขาที่ใหญ่เป็นตอไม้ สื่อถึงพลังและความมั่นคง ในฐานะผู้รักษาสมดุล ใบหน้าของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แสดงความโกรธเกรี้ยวตลอดเวลา แต่ดูสุขุม มีสติปัญญา และดูเก่าแก่ สมกับเป็นเทพเจ้าโบราณ และที่สำคัญที่สุดก็คือ พวกเขาเนี่ยได้นำแผ่นหลังดีไซน์คลาสสิกกลับมาอีกครั้ง ทำให้แฟนทั่วโลกเนี่ยอ่ะยอมรับขึ้นว่าเออนี่แหละ Godzilla อะไรแบบนั้นนะครับ modern Godzilla ถึงแม้คนก็ยังแซวว่าช่วงแรกอ่ะมันดูอ้วนไปหน่อยก็ตาม ทำให้สรุปก็คือดีไซน์ของญี่ปุ่นเนี่ยในความน่าสะพรึงกลัวแบบเหนือธรรมชาติ ปี เก้าแปด เนี่ยในความปราดเปรียวแบบสัตว์นักล่า ส่วนของ MonsterVerse ในความทรงพลังดุจเทพเจ้า แต่แค่รูปลักษณ์ภายนอกยังต่างขนาดนี้ และพลังกับความสามารถมันล่ะ นั่นก็เริ่มจากอาวุธที่เปรียบเสมือนลายเซ็นของราชันแห่งมอนสเตอร์นะครับ Atomic Breath Godzilla ของญี่ปุ่นเนี่ยคือเจ้าของ Atomic Breath ต้นตำรับ มันคือลำแสงพลังงานนิวเคลียร์สีฟ้าที่ร้อนแรงและทรงพลัง ถึงแม้ภาคแรกเนี่ยมันเป็นหนังขาวดำก็เถอะนะ คือเราดูมันดูเหมือนเป็นการพ่นละอองสีขาวซะมากกว่า มันสามารถหลอมละลายเหล็กและทำลายไคจูตัวอื่นได้อย่างง่ายดาย และมันก็ไม่ได้มีเวอร์ชันเดียวนะครับ ในยุคเฮเซเนี่ยเราได้เห็น Spiral Heat Ray ที่เป็นลำแสงสายฟ้า แล้วก็ Spiral Heat Ray สีแดงด้วย ที่อัปเกรดความรุนแรงให้ขึ้นไปอีกขั้น แต่ที่พีคที่สุดเนี่ยต้องยกให้ชิน Godzilla นะครับ เจ้านี่เนี่ยไม่ได้พ่นแค่จากปาก มันเริ่มพ่นจากควันดำ เปลี่ยนเป็นทะเลเพลิง และบีบอัดจนกลายเป็นลำแสงสีม่วงที่คมกริบเหมือนเลเซอร์ แถมยิงออกจากแผ่นหลังและปลายหางได้อีก เรียกว่ามันเหมือนเป็นป้อมปืนเดินได้เลย นอกจากพลังโจมตีแล้ว อีกหนึ่งความสามารถสุดโกงโกจิระญี่ปุ่นเนี่ยคือการฟื้นฟูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนเนี่ยก็มีการพูดถึงพลังการฟื้นฟูในแบบของตัวเองเนาะ ไม่ว่าจะเป็น G-Cell ของเฮเซเอย Organizer จี วัน ของ Millennium อีกหนึ่งล่าสุดเนี่ยก็ Minus One นะครับที่เราเห็นว่าแม่งวูล์ฟเวอรีนชัดๆไม่สิเดดพูลเลยนะครับ ที่ทำให้มันเนี่ยรักษาบาดแผลฉกรรจ์ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้มันเนี่ยแทบจะเป็นอมตะเลยทีเดียว และก็ตัดมาที่ หนึ่งเก้าเก้าแปด นี่ก็จะบอกเลยว่านี่แหละที่คนเขาด่ากันนะครับ เพราะบอกเลยว่าจุดเด่นของมันเนี่ยไม่ใช่พลังทำลายล้างแบบตูมตาม ความสามารถหลักของมันเนี่ยคือความเร็วและคล่องแคล่ว มันเนี่ยสามารถวิ่งได้เร็วพอสมควรระดับหนึ่งหลบหลีกขีปนาวุธได้อย่างสบายๆยังสามารถขุดดินเพื่อสร้างทางหลบหนีลอบโจมตีได้อีก แล้วตัว Breath ล่ะ ก็ไม่อะไม่มี แต่มีความสามารถที่เขาเรียกว่า power breath คือการพ่นลมหายใจที่รุนแรงจนทำให้เกิดการลุกไหม้ได้ แต่มันก็เทียบไม่ได้เลยกับลำแสงเวอร์ชันญี่ปุ่นเนาะนี่แหละคนเขาด่ากันนะครับ มันคือ signature อะอารมณ์เหมือนโกคูไปดัดแปลงเป็นฮอลลีวูดแล้วทำให้สมจริงและปล่อยพลังขึ้นต่อไม่ได้อะแน่นอนคนก็ต้องด่ากันเนอะไหม นอกจากนี้ยังมีความสามารถการขยายพันธุ์ที่น่ากลัวมาก มันสามารถวางไข่ได้โดยไม่อาศัยเพศ และวางไข่ได้ทีละร้อยฟอง ถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยโอ้โหนิวยอร์กนี่คือชิบหายแน่นอนนะครับ อ่ะความสามารถนี้ไม่ได้แย่เนาะเพราะแต่มาชิน Godzilla มันก็มีความสามารถคล้ายๆกันอยู่นะครับอ่ะแล้วมาดูพลังของเทพเจ้าอย่าง MonsterVerse กันบ้าง Godzilla เวอร์ชันนี้เนี่ยคือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับสเกลพลังของ MonsterVerse เรียกว่า Twin Blade เนี่ยอ่ะกลับมาแล้วและทรงพลังยิ่งกว่าเดิม มันไม่ใช่แค่ลำแสงทำลายล้าง แต่มีแรงปะทะมหาศาลที่สามารถผลักไคจูหนักหลายแสนตันให้กระเด็นได้ และใน Godzilla Battle Kong อันนี้โคตรเวอร์ เราเห็นมันเนี่ยยิงเจาะทะลุเปลือกโลกไปถึง Hollow Earth เลยนะครับ คือเป็นเวอร์มาก จุดเด่นที่สุดก็คือความอึดถึกทน ก็สามารถรับแรงกระแทกจากการตกของชั้นบรรยากาศ รอดจากระเบิดนิวเคลียร์ ที่จุดชนวนอยู่ข้างตัวได้สบายๆ อันนี้แหละคือจุดเจ๋งสุดของ MonsterVerse เนาะคือแม่งถึกชิบหาย สมกับเป็นสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่อยู่มานานนับล้านปี และเมื่อเข้าตาจนก็ก็มีท่าไม้ตายลึกลับอีกนะครับ นั่นคือ Nuclear Pulse คือการปล่อยคลื่นพลังงานรอบตัวเพื่อสลัดศัตรู ซึ่งเฮเซก็มี แต่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเออมันดูยิ่งใหญ่กว่าเนาะ อย่างล่าสุดยอดอย่าง Burning Godzilla เนี่ยก็เกิดการดูดซับพลังงานนิวเคลียร์มหาศาลจนร่างกายร้อนระอุและปล่อยรังสีออกมาตลอดเวลา เป็นร่างที่แทบไม่มีใครหยุดยั้งได้ ทำให้เมื่อสู่พลังแต่ละตัวเนี่ย Godzilla ญี่ปุ่นเนี่ยมีความหลากหลายและพลิกแพลงในการใช้พลัง หนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ยเน้นความเร็วและการเอาตัวรอดแถมมันดูกากสุดด้วยนะ ส่วน MonsterVerse เนี่ยคือเน้นพลังทำลายล้างและความอึดในระดับเทพเจ้า อ่ะเราเห็นแล้วว่าพวกมันเนี่ยเกิดมายังไงหน้าตาเป็นยังไงมีพลังอะไรบ้าง แต่คำถามสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ตัวตนของมันคืออะไร ผู้ทำลายผู้พิทักษ์ ซึ่งก็เริ่ม Godzilla ญี่ปุ่นก่อนนะครับ Godzilla ญี่ปุ่นเนี่ยก็มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ในตอนแรกสุดของปี ห้าสี่ เนี่ยมันคือผู้ทำลายล้าง The Destroyer อย่างแท้จริง มันคือหายนะที่ปราศจากความปราณี เป็นศัตรูของมนุษยชาติ แต่ในเวลาต่อมาโดยเฉพาะยุคโชวะเนี่ยบทบาทก็เปลี่ยนไปเรื่อยจนกลายเป็นผู้พิทักษ์โลกแบบฮีโร่เลยเรียกว่า Earth Defender Protector เลย ที่คอยต่อสู้กับไคจูตัวอื่นหรือพวกเอเลี่ยนจนกลายเป็นฮีโร่ขวัญใจเด็กๆไปเลยทีเดียว จนกระทั่งยุคเฮเซกับมิเลเนียมบทบาทของมันเนี่ยถูกปรับให้ดูสมดุลขึ้น กลายเป็น anti-hero หรือพลังธรรมชาติที่ขวางโลก คือไม่สนใจจะปกป้องคน เป้าหมายของมันเนี่ยคือการกำจัดคือการกำจัดภัยคุกคามอื่นๆที่อาจจะเลวร้ายกว่า มนุษย์ก็แค่โชคดีหรือโชคร้ายที่อยู่ในสนามรบของมันนะครับ ส่วนชิน Godzilla เนี่ยค่อนข้าง unique หน่อย เพราะตัวมันเนี่ยแทบไม่มีบุคลิกเลย มันคือภัยพิบัติที่มีชีวิตไร้เจตนาเหมือนแผ่นดินไหวหรือสึนามิมาแค่เคลื่อนที่ และวิวัฒนาการไปตามสัญชาตญาณเพื่อความอยู่รอดของตัวเองแค่นั้น เอาจริงชิน Godzilla กับหนึ่งเก้าเก้าแปดอะมันมีส่วนคล้ายกันอยู่ แต่หนึ่งเก้าเก้าแปดอะมันเป็นความเป็นสัตว์มากกว่า แต่ชินก็อดมันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ดูแบบพาเหล่าอะมันเป็นสิ่งที่ดูแปลกแยกมาก มันจึงไม่ชิน Godzilla เนี่ยดูน่ากลัวในแบบของมันเองนะครับ อ่ะพูดถึงเก้าเก้าแปดบ้าง มันคือสัตว์ที่ดิ้นรนในการเอาตัวรอด มันไม่ซับซ้อนอะไรมากเมื่อเทียบกับญี่ปุ่นเนาะ บุคลิกของมันเนี่ยไม่ได้ต่างจากสัตว์ป่าขนาดใหญ่ทั่วไป มันมีความฉลาดเกมโกงในการล่าเหยื่อหรือหลบหนีศัตรู มีความตื่นกลัวเมื่อถูกโจมตี และมีความโกรธเกรี้ยวเมื่อลูกของมันเนี่ยมองเท่งไป ปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ของมันเนี่ยคือผู้ล่ากับผู้ถูกล่า หรือผู้บุกรุกกับผู้ป้องกัน มันไม่ได้มีความแค้นหรือเจตนาที่สูงกว่านั้นเลย เป้าหมายเดียวของมันเนี่ยคือการหาอาหารและหาที่ปลอดภัยเมื่อวางไข่ ด้วยเหตุนี้เนี่ยคนดูเนี่ยจึงอินกับมันเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าจะเป็นราชัน และฉากจบของมันเนี่ยก็ตอกย้ำภาพลักษณ์ของมันเป็นอย่างดีนะครับว่ามันก็แค่สัตว์โตๆตัวหนึ่งอะเนาะ ส่วนสุดท้ายคือ Godzilla แห่ง MonsterVerse ซึ่งมีบทบาทและบุคลิกที่แตกต่างจากสองเวอร์ชันแรกอย่างสิ้นเชิง เขาคือราชันผู้สุขุมและจ่าฝูงของเหล่าไททัน เขาไม่ใช่สัตว์ที่ตื่นกลัว และก็ไม่ใช่ภัยพิบัติที่ไร้ความคิด แต่เป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่มีสติปัญญาและความตระหนักรู้ในระดับหนึ่ง บุคลิกเขาเนี่ยจะดูนิ่งสุขุมเหมือนผู้เฒ่าที่ผ่านโลกมามากมายจนกระทั่งเจอคองอะนะ เอะอะอะไรก็กระทืบคองให้ได้ เขาไม่ค่อยแสดงความเกรี้ยวกราดมากนักยกเว้นตอนเจอคอง ปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เนี่ยจึงเป็นแบบเทพเจ้ากับผู้นับถือ หรือพลังธรรมชาติกับสิ่งมีชีวิตเล็กๆ เขาไม่ได้สนใจมนุษย์โดยตรง แต่การกระทำของเขามีผลต่อความอยู่รอดของมนุษย์อย่างมหาศาล เขาจึงเป็นทั้งผู้พิทักษ์และผู้ทำลายในเวลาเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่านะครับ และนี่คือความเหมือนที่แตกต่างของการตีความราชันแห่งสัตว์ประหลาดตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา จากหายนะเดินได้ซึ่งเป็นกระจกสะท้อนความผิดพลาดของมนุษย์ในเวอร์ชันญี่ปุ่น สู่สัตว์ร้ายผู้ดิ้นรนที่เน้นความระทึกขวัญตามสไตล์ฮอลลีวูดอย่างเวอร์ชันหนึ่งเก้าเก้าแปด และการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในฐานะเทพเจ้าผู้รักษาความสมดุลของจักรวาล MonsterVerse ก็จิแต่ละตัวเนี่ยมีเสน่ห์และทำหน้าที่ของมันในบริบทของยุคสมัยได้ดีนะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะรักหรือเกลียดเวอร์ชันไหน สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราปฏิเสธไม่ได้ก็คือตำแหน่งของ King of the Monster ก็จะยังคงเป็นของก็จะยังคงเป็นของ Godzilla Forever ตลอดไป แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับการตีความ Godzilla ในรูปแบบต่างๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กด Like กด Share คอมเมนต์กันเยอะ ก็ตอนนี้บอกเลยว่าคือแบบตอนนี้คือขอขอยอดไลค์หน่อยเพราะตอนนี้สภาพสถานการณ์ช่องนี่คือแบบแย่มากๆ คือตอนนี้ผมก็เริ่มท้อแล้วนะ ตอนนี้อ่ะขอแค่แบบขอแค่กดไลค์ก็พอเลยนะครับ คือตอนนี้คือเครียดคือคือตอนนี้คือเครียดมากเลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมาชิกที่สมัครสมาชิกกันมา แล้วก็โดเนทกันมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ